วัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นละครสั้นกันอีกแล้วค่ะน้องๆ นางฟ้าในฝันนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะน้องๆ ถ้าน้องยังไม่ได้ดู EP แรกก็กดไปที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่นุ่นจะใส่ไว้ให้นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่เจ้าโบ้ เรื่องเมื่อคืนนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย ฉันจำไม่ได้แล้วว่านี่มันคือความฝันหรือความจริงกันแน่อะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวฉันก็จะลงไปกินข้าวข้างล่างแล้วล่ะ ฉันเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อน อาหารอร่อยจังเลยอ่ะ ว่าไปแล้วเนี่ยก็คิดถึงนางฟ้าเหมือนกันนะเนี่ย ถ้านางฟ้ามาอยู่กับฉันก็คงจะดีสิ ฉันจำได้ว่าฉันขอให้นางฟ้ากลายเป็นมนุษย์แล้ว แต่ว่า ฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นความฝันหรือความจริง แต่ว่าเจ้าโบ้ก็มาอยู่กับฉันนี่ มันน่าจะเป็นความจริงดิ แล้วนางฟ้าหายไปไหนอะทำไมฉันไม่เจอนางฟ้าอีกเลยอะตั้งแต่วันนั้น เฮ้ย กินข้าวดีกว่า เอาล่ะ ฉันคิดอะไรออกแล้ว ฉันจะ ไปนอนแล้วก็สวดมนต์ขอพรอีกครั้ง เผื่อฉันจะเจอกับนางฟ้าอีกไง แผนการของเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เปลี่ยนชุด เตรียมตัวเข้านอน เอาเจ้าโบ้ทานอะไรหรือยังอะ
ให้ถามหาฉันทุกวันเลยนะเนี่ย แปลว่าคิดถึงเรา
เฮ้ย เห่าทำไมล่ะวะเจ้าโบ้ แกเห่าอะไรเจ้าโบ้ แกเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย แกเห่าทำไม เฮ้ย จะเห่าอะไรกันนักกันหนาเล่า เฮ้ย นางฟ้า เฮ้ย นางฟ้าหายไปไหนแล้วอะ เมื่อกี้ฉันยังเห็นนางฟ้าเต็มๆสองตาของฉันอยู่เลย หายไปไหนแล้ว โห เรื่องเมื่อคืนเนี้ยคงจะเป็นแค่ความฝันสินะ ฉันคงไม่ได้เจอนางฟ้าอีกแล้วล่ะ เศร้าจริงๆชีวิตเรา ใช่ไหมเจ้าโบ้ ต้องมาเห่าเยาะเย้ยฉันเลย คนแบบแก <laughs> ตัวอะไรอะ
คิดถึงฉันหรือเปล่า
แล้วนี่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะเมื่อกี้ เธอไม่ใช่นางฟ้าแล้ว เธอเป็นผี
ผีที่ไหนจะสวยขนาดนี้ล่ะ ฉันเห็นนายบ่นฉันก็เลยมาหานายเนี่ย
อ้าวนางฟ้าทำไมไม่กลับไปเป็นคนเหมือนเดิมล่ะฉันให้เธอเป็นคนแล้วไม่ใช่หรอ
ฉันจะเป็นนางฟ้าก็ได้เป็นคนก็ได้ นายอยากให้ฉันเป็นคนเหรอเดี๋ยวฉันแบ่งร่างเป็นคนให้ เป็นไงล่ะร่างใหม่ของฉันสวยไหม
โอ้โห นางฟ้า สวยมากเลยเนี่ย เธอเองก็เป็นมนุษย์แล้วนี่ เธออยากไปเที่ยวกับฉันไหม
อยากไปสิ นายจะพาไปเที่ยวที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวรอให้เช้าก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปอาบน้ำพุร้อนใกล้ๆบ้านฉันนี่ไง ที่บ้านฉันมีสระน้ำพุร้อนอยู่ด้วย ดีไหม
ได้สิ ฉันได้ยินมาว่า ถ้าเกิดฉันได้อาบน้ำพุในของเมืองมนุษย์ทำให้ผิวฉันดีจริงหรอ
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปนะ แต่ตอนนี้เราต้องนอนกันก่อน เพราะว่าที่เนี่ยมันค่ำแล้ว
โอเค โอ้โห ชุดนอนที่นายเตรียมให้ฉันในสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ มันเป็นชุดที่ฉันเตรียมเอาไว้อะเผื่อมีใครมานอนที่บ้านของฉัน ฉันก็จะให้เขาเปลี่ยนชุดนอนไง
มีสาวมานอนที่บ้านนายด้วยเหรอ
เปล่านะ ฉันไม่เคยพาสาวมานอนที่บ้านของฉันหรอก เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกเลยที่มานอนที่บ้านฉันเนี่ย
ได้เดี๋ยววันนี้เราไปนอนกันเถอะ พรุ่งนี้ฉันอยากพูดร้อนแล้ว
โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เป็นเช้าที่อากาศแจ่มใสจริงๆเลย โอ้โห ทำไมนางฟ้าตื่นสายจังเลยล่ะเนี่ย ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่านางฟ้าตื่นสาย เดี๋ยวฉันต้องไปแต่งตัวก่อน ก่อนที่นางฟ้าจะตื่นขึ้นมา นี่แหละ ชุดสำหรับการไปอาบน้ำพุร้อน บ้านสวนของฉัน ต้องใส่ชุดกิโมโนแบบนี้ แต่ต้องไปปลุกนางฟ้าแล้ว นี่นางฟ้า แม่นางฟ้า ตื่นได้แล้ว ได้เวลาไปแล้ว
อะไรหรอไปไหนอ่ะ
เอาก็ไปอาบน้ำพุร้อนไง
เฮ้ย ฉันลืมได้ไงเนี่ย เดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนนะ
ฉันเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้เธอแล้ว รีบไปแต่งตัวได้เลย
โอเค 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 นี่นายฉันแต่งตัวเสร็จแล้วพร้อมไปอาบน้ำพุร้อน งั้นไปอาบน้ำพุร้อนกันเถอะ
โอเคโอเคเธอแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอแต่เดี๋ยวก่อนนะเราอ่ะต้องไปกินข้าวกันก่อน ดีไหม
ดีสิฉันจะหิวข้าวพอดีเลย
ใช่ใช่ฉันก็หิวเหมือนกัน ปุ๊บปุ๊บ อะไรเล่าเจ้าโบ้ฉันให้อาหารนายไปแล้วไม่ต้องกินหรอกนายอ่ะรออยู่ตรงนี้แหละฉันจะพา นางฟ้าไปกินข้าว
นายอ่ะอย่าเรียกฉันว่านางฟ้าเรียกฉันว่าเพื่อนก็ได้
ฉันจะพาเพื่อนไปกินข้าว พาเธอไปกินข้าวเออแต่ว่าฉันยังไม่ได้เตรียมอาหารอะไรไว้ให้เธอเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันเสกมาให้
อ๋อฉันลืมไปว่าเธอเป็นนางฟ้าสามารถเสกอาหารมาได้ งั้นก็ดีเลยฉันไม่ได้ทำอาหารไว้พอดีเลย
งั้นเราก็ไปกินกันเถอะ นี่นาย วันนี้อยากกินอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวฉันเสกมาให้
อยากกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ
อ๋อของหรูๆใช่ปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะเอา ราเมงก็ได้
ราเมงไม่มีหรอกเอาของใหญ่ๆหรูๆหน่อยถ้าเกิดนายไม่ยอมฉันก็จะเสกให้เอง ปิ้งเป็นไงล่ะอาหารที่ฉันเสกมาให้
โอ้โห ทำไมเธอเสกมาเยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วเราจะกินหมดได้ยังไงล่ะ
อันนี้เป็นเนื้อสเต็กกินกับข้าวแล้วก็อันนี้เป็นชูชี
เสกอาหารมาเยอะขนาดนี้ล่ะ
พอดีฉันอะเห็นนายอะ กินแต่ ก๋วยเตี๋ยวทั้งวันเลยฉันก็เลยเสกอันนี้มาให้ เป็นไงล่ะ
อืมงั้นเราก็รีบกินกันเถอะเดี๋ยวจะพาเธอไปอาบน้ำพุร้อน
ฉันชอบอาบน้ำพุร้อนมาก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 
เป็นไงอากาศที่บ้านของฉันอากาศดีหรือเปล่าล่ะ
อากาศดีมากๆเลย
ถึงจะอยู่ในชนบทแต่ก็อากาศดีนะ
ใช่อากาศดีมากๆเลย บ้านแบบนี้บ้านในฝัน น่ะบ้านในฝันฉันเลยล่ะฉันชอบมากๆตอนที่ฉันอยู่บนสวรรค์น่ะฉันก็อยากมีบ้านแบบนี้เหมือนกันแหละ ดูอบอุ่นและสวยมากๆเลยแหละ
อือหือ พูดมาซะแบบ นี่เลยนะฉันก็อยากไปเห็นสวรรค์ของเธอเหมือนกันนั่นแหละ
สวรรค์ของฉันน่ะเหรออยู่ไกลไกลอ่ะนายอะไปไม่ได้หรอกเพราะนายไม่มีปีก นายจะไปได้ยังไงกันล่ะ
เออเธอเลิกพูดมากได้แล้วไป ไปกันเถอะ
โอเค
นี่แหละเดินไปทางนี้ก็จะเจอน้ำพุร้อนแล้ว มันอยู่ที่หลังบ้านของฉันเองนั่นแหละ
ว้าว สวยมากๆเลย ฉันน่ะอยากไปอาบมากเลยแหละเพราะว่ามันสวยมากๆ
เดินตามฉันมาเลยไปทางนี้แหละ
นี่นายน้ำที่นี่เนี่ยนี่ยินมาว่าถ้าเกิดอาบแล้วจะผิวดีใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว อาบแล้วผิวพรรณดีมากเลยนะ เพราะว่าเป็นน้ำพุร้อนจากธรรมชาติ
อู้ธรรมชาติแค่ไหนกันนะ
เอานั่งสิ จะยืนบื้อทำไมล่ะ
ดูสิอาบน้ำไม่ทันไรตัวก็จะขาวแล้วเนี่ย
ตัวเธอขาวอยู่แล้วนางฟ้า
เอ้านายก็ขาวอยู่แล้วทำไมนายต้องอาบน้ำพุทุกวันเลยล่ะ
ก็เพราะว่าฉันชอบอาบน้ำพุร้อนยังไงล่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะ
จริงเหรอฉันไม่รู้มาก่อนเลยฉันนึกว่าถ้าเกิดกินผักแล้วจะแข็งแรงซะอีก
<laughs> ก็ใช่อยู่ที่บอกว่ากินผักแล้วก็จะแข็งแรง แต่น้ำพุร้อนๆเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราสดชื่นมากๆเลยนะ
ฉันก็เริ่มจะสดชื่นแล้วสิฉันชอบมากๆเลย
ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยสิ
ว่ามา ถ้าจะถามอะไรพูดมาเลย
เธอจะอยู่ที่นี่กับฉันตลอดไปใช่ไหม
ก็ อยู่บ้างไม่อยู่บ้างอ่ะเพราะ
แล้ว เธอจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ขึ้นไปบนสวรรค์นู่นนายเห็นท้องฟ้าใหญ่ไหมนั่นน่ะ
แต่ว่าฉันไม่อยากให้เธอไปนี่นา ฉันอยากให้เธออยู่กับฉัน
ถ้าเกิดนายคิดถึงฉันแล้วนายอ่ะ มองไปบนฟ้าฉันจะมาหานาย
ดีจังเลย นี่นางฟ้า ตอนนี้เราก็อาบน้ำพุร้อนจนค่ำแล้วนะ ได้เวลาที่เราจะต้องไปนอนแล้วล่ะ ไปเราไปนอนกันเถอะ
อ๋อยังอาบน้ำพุร้อนไม่เสร็จเลยอ่ะ แต่พรุ่งนี้เรามาอาบน้ำพุร้อนกันอีกไหม
ได้สิ ถ้าเธอไม่หนีจากฉันไปก่อนอ่ะ เธอต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนเข้านอนนะ
นายเตรียมชุดให้ฉันแล้วเหรอ
เตรียมไว้ให้แล้วอ่ะ
นายตื่นขึ้นมาอาจจะไม่เห็นฉันนะเพราะว่าฉันต้องขึ้นไปบนสวรรค์แล้วแหละ บ๊ายบายนะพ่อหนุ่ม
โอเคค่ะ น้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน